เรามาคุยกันเรื่อง Sell in June จะมีไหม
Sell in June
นะฮะเพราะว่าพี่เฉลิมชัยบอกว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าจะไม่มี Sell in May หรือ Sell in June เพราะว่ามี Sell in Feb เพราะโควิดไปแล้วน่าคิดเหมือนกัน
อืม
นะครับอาจจะต่อเนื่องเป็นเดือนมิถุนาแล้วก็บวกกันไปเลยหรือเปล่านะครับคราวนี้ <coughs> ผมมีข้อสังเกตนะฮะเราก็คงแบบไม่ถึงขั้นว่าจะฟันธงกันซะทีเดียวแล้วก็ให้ตื่นตระหนกกันนะว่าเดือนมิถุนาจะเป็นเดือนที่หุ้นต้องลงพรวดพลาดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันว่า ถ้าไม่ลงเนี่ยก็อาจจะขึ้นไม่ได้เยอะมากนะครับมันมีอยู่5ปัจจัยนะครับวันนี้เนี่ยท่านสามารถไปอ่านรายละเอียดได้ในตัวของ Theme Strategy นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนนะฮะเรามองว่าน่าจะมีแต่รุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าพอสถานการณ์โควิดเนี่ย คือพอ เริ่มที่จะควบคุมได้บ้างเนี่ยนะครับก็คุณทรัมป์ก็ต้องหาเสียงแหละนะครับเราก็จะเห็นว่าทวิตช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มที่จะแข็งกร้าวมากขึ้นเหมือนกันนะครับคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเขามีปัญหาเรื่องของการจัดการการเมืองภายในประเทศเขาเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงหรือเปล่านะครับแต่ผมยังเชื่ออยู่ว่ายังไงก็รุนแรงนะครับแล้วเราเริ่มเห็น การหาพันธมิตรและรอบด้านสหรัฐก็ คุณทรัมป์เนี่ยเวลาพูดก็จะพาดพิงประเทศอื่นๆด้วยเพื่อเป็นการเชื้อเชิญพันธมิตรเข้ามาเราเห็นสถานการณ์เกิดขึ้นในออสเตรเลียนะครับเป็นคู่ขัดแย้งใหม่นะระหว่างจีนกับออสเตรเลียไปด้วยนะครับหลังจากนี้ผมคิดว่าหลายประเทศนะแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะต้องหาเรื่องของ ชาติพันธมิตรกันนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเปลี่ยน ระบบในตัวของ supply chain ด้วยไม่ให้มันสะดุดเหมือนช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับประเด็นที่2คือสภาพคล่องในระบบการเงินโลกจะลดลงชั่วคราว หลายท่านอาจจะแย้งนะครับเพราะว่าเอ๊ะเขาอัดฉีดกันเยอะทำไมสภาพคล่องจะลดลงคือผมยกตัวอย่างประเทศไทยนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยเงินเข้ามาในระบบเยอะมากนะครับนโยบายการเงินนโยบายการคลังเข้ามาเต็มที่นะฮะนโยบายการเงินก็เรื่องลดดอกเบี้ยเรื่องของการปล่อยซอฟท์โลนอะไรก็ว่ากันไปนะครับนโยบายการคลังเนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้ามาช่วยเหลืออาชีพอิสระ16ล้านนะครับช่วยเหลือเกษตรกร10ล้านและมีการจ่ายเงินย้อนหลังสำหรับคนที่ยังไม่ได้เดือนเมษาด้วยมันทบต้นทบดอกมาเยอะส่วนเดือนมิถุนาจะจ่ายตามปกตินะครับเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยน้อยกว่าเดือนพฤษภาอีกอย่างหนึ่งก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยจ่ายจากเงินในตัวของงบประมาณรายจ่ายปี63แต่เงินตรงนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะ อัดฉีดเงินเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยจะต้องออกพันธบัตรเพิ่มนะครับซึ่งเรตติ้งดีแบบนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลออกอีกนะครับในตัวพันธบัตรออมทรัพย์ออกมา 50,000 ล้านมีเป้าออกอีก 150,000 นะครับสถานการณ์แบบนี้จะเป็นทั่วโลกนะครับเราจะเห็นสเกจ u เนี่ยในการระดมผ่านพันธบัตรเนี่ยทุกประเทศค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวในเดือนมิถุนาอันนี้จะทำให้สภาพคล่องมันลดลงชั่วคราวและทุกครั้งเท่าที่ผมไปดูสถิติในอดีตสำหรับเอาเฉพาะในประเทศแล้วกันนะครับ เราเห็นว่าการออกพันธบัตรในอัตราเร่งเนี่ยเพื่อระดมเงินแล้วก็มาจ่ายคนที่รับผลกระทบหรือว่าเยียวยาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบเนี่ยมักจะเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นมีการพักฐานนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตอันที่3ก็คือปัจจัยในประเทศขาดแรงหนุนใหม่เพราะว่าก็คลายล็อกกันหมด3เฟสแล้วทุกคนไปเที่ยวกันแล้วนะครับจริงๆเริ่มวันนี้นะครับแต่เราเห็นว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหไปทะเลกันแล้วก็อิจฉาเหมือนกัน หลังจากนี้ต้องจับตานะครับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่จะเร่งขึ้นหรือเปล่านะครับนี่ญี่ปุ่นก็ทำท่าว่าจะประกาศแล้วไม่แน่ใจคุณเอ็มเขาจองตั๋วหรือยังนะครับบอกว่าจะให้ประเทศไทยเนี่ยคนไทยไปเที่ยวได้นะ
เป็นกลุ่มแรกเลยนะครับ
ก็ เป็นกลุ่มแรก4ประเทศแรกนะครับ
เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยปล่อยให้ไปหรือยังกันนั่นแหละ
<laughs> กลับมานี่14วันจะต้องแบบ state quarantine หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ ใช่ถ้าเกิดปล่อยให้ไปได้นี่คือคนไทยสู้ตายแน่นอนนะครับ
ถูกไหม
จริงหรือเปล่าคุณเอม
คุณเอ็มไปคนเดียวนะพี่อั้น นะเตรียมหาคนแทนด้วย14วันเนี่ย
แต่ แต่อันว่าถึง
ครับ
ประเทศไทยจะปล่อยให้ไปแต่อันไม่ปล่อยให้ไปนะ
ครับ โอ้พี่อั้นกลัวใช่ไหม
เพราะไปกลับมาเลยจะต้องมาโดนกักตัวนะคุณเอม
ใช่ใช่ใช่
ของพี่อันจะไปเองหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ฮะคือที่จะไม่ให้ไปเพราะอันขอใช้สิทธิ์ก่อน
อ๋อแหม
อืม
นะครับ
พูดเล่นนะพูดเล่นคือญี่ปุ่นก็ประกาศนะให้สี่ประเทศที่คุมโควิดได้ดีเนี่ยก็มีอะไรบ้างฮะไทยเวียดนามอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ เวียดนาม
อสเตรเลียนิวซีแลนด์
ใช่ครับ นิวซีแลนด์นี่เขาบอกว่าเก่งมากเลยนะ
อือฮึ
พอดูตัวเลขแล้วโอ้โห
ครับ
นิวซีแลนด์นี่เป็นประเทศต้นแบบเหมือนกันแล้วก็ไต้หวัน
เจอปุ๊บปิดปั๊บ
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
นะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยในประเทศก็คือคลายล็อกดาวน์กันหมดแล้วทุกคนก็ไปนู่นไปนี่กันได้แล้วเริ่มที่อิสระมากขึ้นผมว่าประเด็นในประเทศเนี่ยจะไปมีลุ้นอีกทีนู่นเลยฮะตอนยกเลิกพรกฉุกเฉินก็เป็นปลายเดือนมิถุนาแล้วก็เม็ดเงินใหม่ที่เข้ามาฟื้นฟู 400,000 ล้านเนี่ยมาเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนาเนี่ยผมว่ามันจะไม่มีแรงกระตุ้นใหม่ๆนะครับอันที่4ก็คือ valuation ของเซ็ตตึงตัวเหมือนที่คุณก่อบอกไปนะฮะตั้งแต่ตอนที่ทำตัว paper สรุปผลประกอบการแล้วว่า
ครับ
PE เฉลี่ย 2ปีนี้มัน
ใช่
17.5 เท่าถูกไหมคุณก่อนะครับ
ใช่ครับ
ค่าเฉลี่ย5ปีก็ 16.5 เท่ามันค่อนข้างตึงนะครับแล้วที่ผมอยากให้ดูคือผมอยากให้ดูภาพนี้นิดหนึ่งว่า
ครับ
เซ็ตเนี่ยพอฟื้นจากจุด bottom ของแต่ละรอบวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็น subprime เส้นสีเทาน้ำท่วมเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับพอเข้าสู่สัปดาห์ที่11มักจะเป็นจุด กึ่งจุด peak นะครับแต่ว่า12ถึง14เนี่ย มักไปไม่ค่อยรอดนะครับน่าจับตานะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยโควิด ฟื้นจากจุด bottom 969 จุดเมื่อ13 มีนา11 สัปดาห์แล้วนะครับแล้วเรากำลังเข้าสู่สัปดาห์ที่12ถึง14ของการฟื้นตัวในรอบวิกฤตแต่ละครั้งนะครับมันประจวบเหมาะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาพอผมไปดูว่าเอ๊ะทำไมหุ้นถึงตกในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีการระดมเงินเพื่อเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นการพักเนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะพักชั่วคราวเราจะเห็นว่า รูปในรูปเนี่ยเวลาพักก็พักนิดเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะเดินหน้าปกติถูกไหมพี่อั้นพอ
ใช่
ไปออกพันธบัตรไปอะไรสภาพคล่องมันก็กลับมายิ่งเยอะกว่าเดิมด้วยนะก็เป็นแค่พักช่วง
ครับ อืม
นะครับ
ใช่คือกราฟนี้ก็ สะท้อนให้เห็นได้ดีนะว่าการ rebound เนี่ย
ครับ
ถ้ามันขึ้นมาจากจุดต่ำสุดสักประมาณเกิน 20% ขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะเริ่มมีช่วงเบรกละ
ใช่ อืมใช่
คำว่าช่วงเบรกหรือว่าการปรับฐานพักฐานเนี่ย
ครับ
เราหมายความว่าตลาดเราจะย่อตัวลงไปนะแต่ไม่ใช่ตลาดหุ้นแบบจะทิ้งดิ่งทะลุมิติลงไปข้างล่างนะ
อืม
นึกออกไหมฮะ
ใช่
นะฮะแล้วก็เป็นลักษณะการพักฐานแหละ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับประมาณนั้น
ภาพรวมของเดือนมิถุนายนเนี่ย
อืม
ถ้าธีมหลักเนี่ยเราจะไม่ได้ให้น้ำหนักมากนัก
ครับ
กับกลุ่มที่เป็น
อืม
commodity หรือว่ากลุ่มที่เป็น high beta
ครับ
นะฮะคือต้องเรียนอย่างนี้ ว่าตัวความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยพร้อมที่จะเป็นข่าวขึ้นมาตลอดเวลา
ใช่
นะครับคือตอนนี้เนี่ยอาจจะเรื่องอาจจะเงียบเพราะคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะต้องไปเร่งจัดการปัญหาเรื่องของการจลาจลในประเทศก่อน
ครับผม ใช่
นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าสู่โค้งสุดท้ายเลือกตั้งเนี่ยคุณทรัมป์ก็ต้องกลับมาหาเสียงอยู่ดี
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดือน
ใช่ครับ
มิถุนายนเนี่ยน้ำหนัก
อืม
ในการลงทุนเนี่ยเราอยากจะเน้นไปที่กลุ่มที่เป็น defensive มากขึ้น
ใช่
นะครับแล้วก็เน้นพวกกลุ่ม domestic play นะครับธีมเราในเดือนนี้ก็จะเป็น
อืม
D&D
อืม D&D 2D เนี่ยนะ
คืออะไรครับ
<chuckles>
คืออะไรครับ D&D
เออ คืออะไรครับ
Domestic นะครับ and defensive play
อ๋อ
โอ้โฮ